นี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้เกมคุณเสร็จเร็วขึ้นอย่างน้อยก็ สอง เท่านะครับผม นักทำเกมอินดี้เนี่ยหรือนักทำเกมพาร์ทไทม์ที่แบบมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็ทำเกมช่วงเวลาหลังเลิกงานเนี่ยต้องฟังไว้ดีนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมาก เคล็ดลับในการทำให้เกมเราเสร็จไวขึ้นอย่างน้อยก็ สอง เท่าก็คือโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมเนี่ยสูตรมันก็คือ มวลคูณด้วยความเร็วนะครับ แต่เราจะไม่ได้เจาะรายละเอียดไปที่สูตรฟิสิกส์ในเรื่องของโมเมนตัมนะครับ เราจะแค่เปรียบเปรยเฉยๆอ่าเรามาเปรียบเทียบกันเลยดีกว่าว่าสมมติว่าเกมเราคือ object object หนึ่งละกัน แล้วทุกครั้งที่เราใช้เวลากับเกมของเราเนี่ยกับเกมโปรเจกต์ของเราเนี่ยมันก็คือเหมือนค่อยๆผลัก object นี้ไปอ่ายิ่งถ้าเราใช้เวลากับมันทุกๆวันอ่ะมันก็คือเราก็ยิ่งค่อยๆผลักมันไปถูกไหมแล้วทีนี้โปรเจกต์ของเรามันจะค่อยๆเลื่อนไป ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือถ้าเราหยุดมันวันสองวันหรือหยุดไประยะเวลาหนึ่งอย่างเงี้ยทีนี้ความเร็วมันก็จะหายไปละ แล้วมันก็จะหยุดกับที่ ทีนี้ปัญหาคือเราก็ต้องเสียเวลา build momentum ขึ้นมาใหม่ ซึ่งอันเนี้ยนักทำเกมที่เป็นอินดี้หรือว่าพาร์ทไทม์เจอตรงนี้มากว่าแบบบางอาทิตย์เลยเขาแบบไม่ได้แตะเกมเลยเขามีงานอื่นหรืองานอื่นเขาแทรกมาเยอะมากจนเขาไม่ได้ใช้เวลากับเกมเกมเนี้ยซึ่งสุดท้ายแล้วเวลาเขามีเวลากลับมาทำใหม่เขาต้องเสียเวลา build momentum เขาต้องมาทวนว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรเขาต้องพยายามแบบมาไล่คิดว่าที่ผ่านมาเขาตัดสินใจอะไรไปในเกมโปรเจกต์นั้นบ้าง ผมเองก็เจอมาเหมือนกันสำหรับ side project ของผมกับเพื่อนเนี่ยอันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆในทีมด้วยเหมือนกันที่แบบเออมันมีงานเข้ามาเต็มเลย สัญญาว่าจะปรับปรุงตัวในตรงนี้อ่าก็อันนี้ผมก็เลยมาเล่าให้กับทุกๆคนใน Channel JumpZ Journey ฟังว่าเออเรื่องโมเมนตัมมันสำคัญมาก นักทำเกม ซึ่งเอาจริงในบ้านเราก็ต้องยอมรับว่าอาชีพนักทำเกมอ่ะมันอาจจะแบบหลายๆคนไม่กล้าเข้ามาเต็มมาเสี่ยงเต็มที่เขาก็จะแบบใช้วิธีอ่ะฉันมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วฉันก็ใช้เวลาว่างที่เหลือในการทำเกม แต่ไอการใช้เวลาว่างที่เหลือในการทำเกมอ่ะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ใช้เวลากับมันทุกๆวันอ่ะโมเมนตัมที่บิวมามันก็จะหาย ผมมีเคล็ดลับนะครับ ก็คือถ้าแบบวันนี้เรามีเวลาน้อยจริงๆอ่ะอย่างน้อยแค่แบบ commit commit หนึ่งทำแค่แบบนิดนิดนึงในเกมเราแต่อย่างน้อยให้เราใช้เวลากับเกมของเราดีกว่าแบบหายไปเลย ไม่ยุ่งกับมัน อย่างน้อยเปิดเข้ามาดู commit อะไรสักอย่างใน source tree ก็ได้ มันจะทำให้แบบอย่างน้อยโมเมนตัมเรายังไม่หายไป ก็อันนี้เป็นเคล็ดลับที่แบบมัน legit มาก จริงๆ หลายๆคนยูทูบเบอร์หรือว่าเกมเมอร์เกม developer ต่างประเทศเขาก็เจอปัญหานี้เหมือนกัน ก็เอามาแนะนำให้ทุกคนฟังและนำไปใช้กันนะครับ ส่วนถ้าเกิดคนที่ทำงานทำเกมเป็นประจำอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ แต่เชื่อเถอะพยายามอยู่กับมันทุกๆวันเพื่อรักษาโมเมนตัมที่เราบิวมา ก็เคล็ดลับนี้เป็นเคล็ดลับสั้นๆนะครับ แต่ผมว่าหลายๆคนน่าจะเจอมาเหมือนกัน ผมเนี่ยเจอมาหนักเลย ก็เลยเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ฝากเกม JumpZ Journey ใน Nintendo Switch ไปด้วยนะครับ ก็ราคา สองร้อยกว่าบาทก็สามารถไปซื้อได้ใน Nintendo eShop ผมจำไปละครับ สวัสดีครับ